เอลังก้าซบนิวคาสเซิ่ลค่าตัว 2,400 ล้าน เซ็นยาวถึงปี 2030 นิวคาสเซิ่ล ยูไนเต็ดครับบรรลุข้อตกลงคว้าตัวแอนโธนี เอลังก้า ปีกทีมชาติสวีเดนจากน็อตติงแฮม ฟอเรสต์โดยค่าตัว 55 ล้านปอนด์หรือราว 2,400 ล้านบาท โดยเจ้าตัวเตรียมรับการตรวจร่างกายภายใน 48 ชั่วโมง ก่อนเซ็นสัญญายาว 5 ปีไปจนถึงปี 2030 ข่าวนี้ได้รับการยืนยันจาก 2 นักข่าวดังระดับโลก อย่างฟาบริซิโอ โรมาโนที่โพสต์วลีเด็ด Here we go และเดวิด ออนสตีนจาก The Athletic ที่ระบุรายละเอียดว่า เอลังก้าตกลงเงื่อนไขส่วนตัวเรียบร้อยแล้ว เหลือเพียงขั้นสุดท้ายก่อนเปิดตัว เอลังก้าในวัย 23 ปีเคยเป็นดาวรุ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนที่จะย้ายไปอยู่กับนอตติงแฮม ฟอเรสต์และกลายเป็นกำลังหลักได้ทันที ลงเล่นไป 82 นัด ทำ 11 ประตูกับอีก 21 แอสซิสต์ กลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่โดดเด่นที่สุดของทีมในช่วงหลัง การย้ายไปร่วมทีมสาริกาดงครั้งนี้ ถือเป็นการก้าวหน้าสำคัญในอาชีพการค้าแข้งของเอลังกา จะช่วยเพิ่มความเร็วและความหลากหลายให้กับแนวรุกของนิวคาสเซิลในฤดูกาลหน้าได้อย่างชัดเจน